ภาวนามีสติควบคุมจิตใจอยู่เสมอทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ให้ใจของตนมัน ฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ไปตามอารมณ์ที่น่ายินดียินร้ายต่างๆในโลก ไอ้การคิดเรื่องอารมณ์ ต่างๆนี่มันไม่ฟังหรอกมันคิด คิดแต่ว่ามันรู้เท่า ผู้มีภาวนาอยู่นะ คิดไปแล้วก็เห็นว่าเรื่องนั้นมันก็ดับไป ไม่มีตัวตนอะไรความคิดความหมายต่างๆหมดนั้น เพียงแต่คิดรู้แล้วมันก็ดับไป จิตใจก็วางเฉยอยู่ ไม่ได้ยินดียินร้ายไปกับความคิดอันนั้น เมื่อเห็นรูปกายไม่ใช่ตัวตนแล้วก็เห็นนามธรรม ไม่ใช่ตัวตนเราเขาเข้าไปอีก อย่างนี้นะ มันก็ เป็นหนทางที่จะให้ได้บรรลุถึงโลกุตตรธรรม แปลว่าธรรมอยู่เหนือโลก ก็หมายถึงว่าความรู้อันนี้แหละ มันอยู่เหนือสมมุติบัญญัติของโลก ที่โลกสมมุติว่าตัวตนเราเขา อะไรหมดนี้นะ ความรู้อันนี้มันเลยไปแล้วแบบนี้นะ มันเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเราเขาแล้ว อย่างนี้นะ เมื่อเมื่อมันละความเป็น ความสำคัญว่ามีเรามีเขาไปเสียแล้ว จิตนี้มันก็เป็นธรรมแล้วแบบนี้นะ จิตนี้ก็เป็นธรรม เป็นธรรม ถ้าเป็นธรรมแล้วก็หมายความว่าจะว่าเราก็ไม่ใช่จะว่าเขาก็ไม่ใช่แล้วแบบนี้นะ นั่นเป็นธรรมเป็นความรู้ ยิ่งเป็นความรู้เท่า รู้ไม่ยึดรู้ไม่ถือ เพราะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดับไปอยู่อย่างนั้น ไม่มีอะไรที่จะมายึดถือเอาว่าเป็นแก่นเป็นสาร ได้ไม่มีเลยนี่ เราพยายามบำรุงความรู้ความเห็นอันนี้ ไปเรื่อยๆเมื่อมัน อิ่มตัวพอแรงแล้วนะเออมันก็สามารถที่จะบรรลุโลกุตตรธรรมได้ นี่ จึงชื่อว่า สมกับว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้ พึงพากันตั้งใจให้ดี เวลานี้ เรามาประชุมกัน ก็เพื่อ ฝึกฝน กาย ฝึกฝนใจ ให้สงบให้ตั้งมั่น กายก็นั่ง นิ่งนิ่ง ไม่ก้มนักไม่เงยนัก ใจก็พยายาม เพ่งลมหายใจเข้าออก ระงับความคิด ที่ฟุ้งซ่านไปภายนอก ต่างๆ มันจะหยุดยั้งความคิดได้กับ อาศัยเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่แหละ หายใจเข้าก็อย่างรู้จิต ว่าตั้งอยู่อย่างไร หายใจออกมาก็อย่างรู้จิตว่าตั้งอยู่ที่ไหน จิตก็คือความรู้นั่นแหละ ออกมาจากความรู้นั่นแหละ จิตตังแปลว่าความคิด เพราะฉะนั้น ในพระอภิธรรม ท่านจึงกล่าวว่า จิตนี่นะมันมีหลายดวง แต่มันเกิดดับเกิดดับอยู่นั้น มันมีหลายดวงเพราะกิเลส มันทำให้เกิดมีจิตหลายดวงขึ้นมา แต่ว่าในทาง พระสูตรท่านเรียกว่าเจตสิก ไอ้ความคิด ดีคิดชั่วคิดไม่ดีไม่ชั่วต่างๆหมดเนี่ย ท่านเรียกว่าเจตสิกธรรม อยู่ในจำพวกขันธ์ห้านี่ สังขารน่ะ ได้แก่เจตสิกธรรม คือความคิดที่เป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปบ้าง แต่ท่านเรียกว่าสังขาร อันนี้แหละ เพราะฉะนั้น การภาวนา ก็จึงมุ่ง ความรู้สึกนั้นเป็นหลักเป็นที่ตั้ง เพราะความรู้สึกนี่มัน ไม่ เปลี่ยนแปลง เป็นอย่างอื่น มันมันรู้อย่างเดียว ส่วนความคิดนั่น มันเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์ สุดแล้วแต่มันคว้าได้อารมณ์อะไร มันก็คิดไป ตามลักษณะของอารมณ์นั้นๆ การภาวนา ก็คือการ รวบรวมความรู้สึกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว ไม่ให้มันกระจายออกไป เป็นหลายเรื่อง หรือจะว่ารวมจิตให้เป็นหนึ่ง ให้เป็นแต่ความรู้อันเดียว ก็ได้ ดังนั้นในสมถะ ขั้นต้นนี่นะ ท่านจึงสอนให้ รวมความคิดความนึกต่างๆลงไปให้ให้เหลือแต่ความรู้อย่างเดียว เมื่อเราประคอง ความรู้อันนั้นให้ ตั้งมั่นอยู่ภายใน นานเข้าไปมันก็ผ่องใสขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ได้คิดยุ่งไปในเรื่องต่างๆ ทีนี้เมื่อ ความรู้สึกอันนั้นมันผ่องใสขึ้นมาแล้ว ก็ จึงค่อยเจริญปัญญาต่อแบบนี้นะ คิดอะไรมันก็เห็นแจ้งไปในสิ่งนั้น เมื่อใจมันผ่องใสแล้วนะ เมื่อใจยังมัวหมองอยู่นั้นหรือว่าความรู้สึกอันนี้ มันยังมัวหมองอยู่เนี่ย คิดอะไรก็ไม่ออก ไม่รู้ได้ ลองสังเกตดู ผู้ใดสังเกตดู ก็รู้ได้แหละ ในขณะนี้ ใจมันเศร้าหมอง เช่นนี้แล้วคิดอ่านอะไรก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยรู้เหตุผลในเรื่องนั้นๆ ในขณะใด ความรู้สึกอันนี้มันผ่องใสมันสงบมันเย็น อยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ มันคล่องตัวแบบนี้นะ เราจะคิดเราจะพิจารณา เรื่องอะไร มันก็เห็นชัดในเรื่องนั้น ดังนั้นให้พากันเข้าใจความหมาย ของคำว่าภาวนา มุ่งให้จิตสงบนี่แหละสมถะภาวนา อย่าเพิ่งไปคิดไปอ่านอะไรก่อน ทำอย่างไร ความคิดนี่มันจะหยุดลงเราก็เอาเลย ทำลงไป เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป ไม่นานความคิดนี่มันก็หยุดลงได้ มันก็มาเป็นทุกข์เดือดร้อนกับความคิด ตัวเองนี่แหละคนเราเนี่ย มันระงับความคิดอันนี้ไม่ได้แล้วก็วุ่นวายแล้ววันนี้ ไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน ไม่เป็นอันนั่ง เพราะว่าจิตนี่ มันมีอิทธิพล เมื่อมันป่วนปั่นแล้วมันก็ทำให้ ร่างกายนี่ป่วนปั่นไปตามด้วย ทำให้ร่างกายนิ่งๆอยู่ไม่ได้ ดังนั้นแหละ คนเรามันถึงได้เป็นทุกข์ ทุกขังแปลว่าทนได้ยาก เมื่อจิตใจมันนิ่งอยู่ไม่ได้แล้ว มันส่งสายไปมากระสับกระส่าย นี่ก็แสดงว่าจิตมันทนได้ยาก มันทนอยู่ไม่ได้ ถูกกิเลสมันรบกวนเอา ตนไม่มีกำลังสู้กิเลส ก็จึงได้หวั่นไหวไปตามกิเลส อันส่วนร่างกายนี่ มันก็แปรปรวนไปตามเรื่องของมัน ถึงคราวมันแปรไปมันก็แปรไป ถึงคราวมันหวั่นไหวมันก็หวั่นไหว นั่นแหละความหวั่นไหวความแปรปรวนนั่นแหละคือทุกข์กาย ความทุกข์ย่นลงแล้วมันก็มีอยู่สองเท่านี้เองนะ ทุกข์กายกับทุกข์ใจ ทุกข์ใจนี้พอเยียวยาได้ แต่ทุกข์กายนั่น ก็พอเยียวยาได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่เมื่อหนักๆเข้าจริงแล้วก็เยียวยาไม่ได้เลย มันต้องแตกดับทำลายไป ส่วนทุกข์ใจนี่ เมื่อบุคคลใดมาค้นหา ต้นเหตุของความคิดความนึกต่างๆได้แล้ว ก็มา ระงับ ต้นเหตุอันนั้นเสีย กำหนดละต้นเหตุอันนั้นเสีย แล้วจิตมันก็หยุดคิดลงได้ เออมันต้องยึดถือเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาเป็นอารมณ์ มันจึงคิด เรื่องมันนะ ถ้าจิตนี่มันไม่ยึดถือ อะไรอะไรมาเป็นอารมณ์แล้วมันไม่คิดแล้ว มันย่อม มีแต่รู้อยู่อย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นน่ะ ถ้าว่าเผลอๆจิตมันคิดฟุ้งไป เราก็กำหนดดู เอ๊ะมันเพราะอะไรมันจึงคิด จิตมันยึดถือเรื่องอะไร พอเราทวนกระแสเข้าไป ภายในนั่นมันก็ รู้ได้ ว่าจิตมันยึดถือเรื่องอะไร มันก็รู้ได้ พอมันรู้ได้แล้วมันก็ กำหนดละ ไม่ถือมั่นไว้ กำหนดละแล้วก็มากำหนด รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก อยู่อย่างนั้นแล้ว จิตมันก็หยุดคิดแหละ มันเอาลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ มันหยุดคิดลงไป พอ มันหยุดคิดลง ก็เหลือแต่ความรู้ กับลมหายใจ เท่านั้นเอง ก็เพ่งความรู้อันนั้นกับลมหายใจ เข้าออกอยู่เอาจนว่า ความรู้อันนั้นมัน มั่นคงมันตั้งมั่นลง มันละเอียดเข้าไป มันไม่รู้เรื่องหยาบๆหมายความว่าอย่างนั้น มัน ลมหายใจก็ ละเอียดเข้าไป ความรู้สึกก็ละเอียดเข้าไป เมื่อความรู้สึกมันละเอียดเข้าไป เท่าไรมันก็ปรากฏว่ามันเบา เบากายเบาจิตนี้ มันไม่อึดอัดไม่ขัดข้อง เมื่อจิตหยุดคิดฟุ้งซ่านซะแล้ว ร่างกายมันก็พลอย สงบระงับไปด้วย ร่างกายมันก็ไม่ค่อยกระสับกระส่าย เพราะเหตุนั้นผู้ที่ มีจิตใจสงบ ลงไปได้แล้วมันก็นั่งอยู่ได้นาน ใครใจไม่สงบแล้วนั่งไม่ได้นานเลย ประเดี๋ยวก็ ลุกเคลื่อนไหวไปมาแล้ว ดังนั้นอิทธิพล ของใจเนี่ย เราจะเห็นได้เลย ว่า มันมีอิทธิพล เหนือร่างกายอย่างไร เราก็รู้ได้อย่างว่านี่แหละ เมื่อทำใจมันรวมลงได้แล้วอย่างนี้ กายมันก็นิ่งได้ นี่แหละ อิทธิพลของดวงจิตนี่ เราต้องสร้าง ให้จิตนี้ให้เกิดอิทธิพลขึ้น ด้วยความสงบ เราทำจิตให้สงบนี่แหละ เป็นอำนาจเป็นอิทธิพล ไม่ใช่เอากิเลสมาเป็นอำนาจ ความโลภความโกรธความหลง มันเป็นอำนาจฝ่ายต่ำ เป็นอกุศล ดลบันดาล ให้ดวงจิตนี้ ได้ประสบกับความทุกข์ ความเดือดร้อนทั้งในปัจจุบัน และเบื้องหน้าต่อไป ดังนั้นนะให้พึ่งพากันเข้าใจ ผู้ใดเกลียดต่อความทุกข์แล้ว อย่าไปเกียจคร้านภาวนา เพ่งพินิจทำจิตให้สงบลงไป แม้ว่ามันจะยากลำบากเมื่อเวลากำลังทำอยู่เนี่ย ก็อดทนเอา พอใจมันรวมลงมันสงบลงไปแล้ว ความยากความลำบากเหล่านี้มันก็หายไป ถ้าผู้ใด ไม่สู้กับความทุกข์ยากลำบาก ในการทำความเพียรเพียรเพ่งพินิจ อย่างที่ว่าเนี่ย มันจะได้ รับความทุกข์ในภายหลัง เพราะจิตใจเมื่อมัน อ่อนแอท้อแท้แล้ว มันก็มีแต่กิเลสนั่นนะมันฉุดคล้าไป อยากได้อะไรต่ออะไร ไม่มีสิ้นสุด นั่น เมื่อจิตเป็นตกเป็นทาส ของตัณหาแล้ว ก็หาความสุขไม่ได้เลย มีแต่ปวนปั่นหวั่นไหวอยู่พอปานนั้น เพราะ จิตนั้นมันไม่ยอมหยุด จากความอยาก มันอยากอยู่อย่างนั้น เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่า แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความอยาก ในใจของคนเรานี่ มันมีมากกว่าน้ำ ในมหาสมุทรทะเล พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้นะลองสังเกตดูสิ แน่นอนทีเดียว ถ้าผู้ใดไม่ภาวนา ไม่ทำใจสงบระงับลงไปแล้ว ตัณหามันก็ไหลหลั่งทั้งเทออกมาจากจิตนั่นแหละ เหมือนอย่างลำธาร ไหลไปไม่หยุดยั้ง ไหลไปก็ลงสู่ ทะเลหลวงนู่น ทะเลหลวงกว้างใหญ่ไพศาล มองไม่เห็นฝั่ง ฉันใด บุคคลผู้ตกเป็นทาส ของกิเลสตัณหาแล้ว กิเลสตัณหาก็พาท่องเที่ยว เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในวัฏฏะสงสารนี่ ไม่มีสิ้นสุดเหมือนกัน ถ้าหยุดยั้งตัณหานี่ไม่ได้แล้ว การเที่ยวเกิดเที่ยวตายก็ไม่ไม่มีสิ้นสุดเหมือนกันเนี่ย ต้องพิจารณาให้เข้าใจ อย่างนั้น เรื่องการพิจารณาให้รู้ว่าการความเกิดเป็นทุกข์นี่นะ มันจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ท่านจัดเข้าใน ทุกขสัจในอริยสัจสี่ นั่น ความรู้ ว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์นี่ ถ้าไม่เห็นทุกข์เหล่านี้แล้วมันก็ไม่เบื่อ ในการเกิด มันก็อยากเกิดอยู่ร่ำไป นั่นแหละ เมื่อมันเกิดมาแล้วมันก็ อยากได้อะไรต่ออะไรมา บำรุงร่างกายสังขารอันนี้ เพราะมันหวง มันห่วง มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว ดังนั้นน่ะคนเราเกิดมาในโลกนี้ มันจึงได้ขวนขวายวิ่งเต้น แสวงหา ทรัพย์ปัจจัยต่างๆในโลกอันนี้ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่ ก็เพื่อ ที่จะเอามาบำรุงร่างกายอันนี้ นอกจากบำรุงร่างกายนี่ก็ อันนี้แล้วก็เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อเหลนอะไรไปตะพึดตะพือแหละ เรื่องของตัณหาไม่มีสิ้นสุดจริงๆ แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ให้คนเรามันเป็นทุกข์อย่างไรเล่า ลองดูสิ ผู้ครองเรือนทั้งหลายนะ อ้าว เมื่อมีผัวมีเมียมาแล้วก็มีลูก มีลูกมาแล้วก็ต้องหา ปัจจัยทั้งสี่นั้นมาเลี้ยงลูกแล้วบัดนี้นะ ผู้ใดมีลูกหลายคนยิ่งเป็นทุกข์หลาย แสวงหาอยู่นั้น ได้มาแล้ว มาบริโภคใช้สอยไป ก็หมดไป แล้วก็หามาใหม่ อยู่อย่างนั้น หามาแล้วมาบริโภคไปก็หมดไป เหตุนั้นแหละคนเรามันถึง หยุดแสวงหาไม่ได้ ถ้าหยุดแสวงหาก็อดกัน มันเป็นงั้น นี่แหละ ความที่ชาติความเกิดเป็นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าสอน ให้พุทธบริษัทได้เพ่งพิจารณา ให้เห็นโทษแห่งความเกิด เมื่อมาเห็นโทษแห่งความเกิดว่าเป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบากแล้วก็ คราวนี้มันก็เบื่อหน่ายขึ้นมา ไม่อยากเกิดอีกแล้ว ทำอย่างไรล่ะถึงจะไม่ได้เกิดอีก ก็มาละตัณหาในหัวใจนี่แหละ เมื่อละความอยากนี่หมดได้แล้วก็ ไม่มีปัจจัยในจะพาให้ไปเกิดอีกต่อไป ถ้าบุคคลใด ยังไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนี่ แล้วอย่างนี้มันก็ ไม่ยอมละตัณหาเลยแบบนี้นะ มันก็สะสมตัณหา ให้หนาแน่นขึ้นในใจเรื่อยไป มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การภาวนา ก็จึงชื่อว่า เมื่อกล่าวโดยเนื้อความแล้ว แล้วก็มานั่งภาวนานี่ ละตัณหาความอยากอันนี้แหละ ให้มันน้อยเบาบางเข้าไปเรื่อยๆ อย่าไปสะสมความอยากให้มันมากขึ้นไปกว่าเก่า ถ้าหากว่าเราทำใจ ให้สงบลงไปได้ มันก็ ระงับความอยากไปได้พักหนึ่ง ถ้าเมื่อจิตถอนออกมา หากไม่เจริญปัญญา มันก็ หมุนเข้าไปหาความอยากของเก่านั่นแหละอีกนะ ดังนั้น พอจิตถอนออกมา ท่านจึงสอนให้เจริญปัญญาต่อ ให้ได้พิจารณา ความจริงของชีวิตของสังขารอันนี้ ให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นอะไรตามเป็นจริงแล้วก็ปลงก็วางลง คือเราพิจารณาเพื่อ ให้รู้ความจริงของสิ่งนั้นๆเท่าเท่านั้นแหละ ไม่ใช่พิจารณาเพื่อที่จะยึดยึดถือเอาไว้ เมื่อแต่ก่อนนี้มันยังไม่รู้ มันจึงได้ยึดถือเอาไว้นี่นะ บัดนี้เมื่อพิจารณาเห็นรู้ชัดตามเป็นจริงแล้วว่า สังขารทั้งปวงนี้ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นไว้เลย เพราะเป็นของไม่เที่ยง มันเกิดมาแล้วมันก็แปรปรวนแตกดับไป ถ้าขืนยึดถือไว้ใจก็เป็นทุกข์เดือดร้อนไปตาม เพราะมันเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันจึงค่อยปลงลงได้วางลงได้ ถ้ามันยังไม่เห็นแจ้งอย่างนี้นะมันจะไม่วางลงเลย ยึดไว้อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้น เมื่อรู้อุบายดังกล่าวมานี้แล้ว ก็พึ่งพากันมีอุบายแยบคาย สอนใจของตนให้ละอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ดังกล่าวมานี้ ให้ได้ ต่อไป